กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้อีกหนึ่งความงามครับ ตาชัยยายส่าย เอามาฝากต้อนพี่ต้อนน้องครับ ในงานครบรอบ 29 ปีครับ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง เป็นการโชว์ผ้าไหมของพื้นบ้านนะครับ ซึ่งผ้าไหมครับเป็นอัตลักษณ์ของชาวอำเภอกุดรังครับพี่น้อง และการที่สำคัญอำเภอกุดรังครับ มีลวดลายสร้อยดอกหมาก เป็นของคู่อำเภอครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ลวดลายงามส่ำใดก็เบิ่งเอาครับ
เมืองบ่มีภูเขา
และขอขอบคุณท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นการจัดงานครับ เส้นสายลายไหมครับ อำเภอกุดรัง มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับ ได้จัดงานอัตลักษณ์ของอำเภอขึ้นมาในอย่างโดดเด่นครับพี่น้อง และการเดินผ้าไหมวันนี้ครับ ท่านจะได้เห็นความงามครับ ของผู้นำชาวอำเภอกุดรังครับ กับคุณนายครับ ผ้าไหมลวดลายสีงามขนาดไหน เดี๋ยวจะได้ชมไปพร้อมๆ กันนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านนายอำเภอกับภรรยาครับ ของอำเภอกุดรังครับพี่น้อง ใส่ชุดไหมโชว์ในงานนะครับพี่น้อง ครบรอบ 29 ปีครับ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม โดดเด่นครับพี่น้อง ลวดลายผ้าไหมก็งดงามเหลือเกินครับ และที่สำคัญครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ และก็ทุกภาคส่วนครับ ที่เข้าร่วมงานในงานครบรอบนะครับ 29 ปี อำเภอกุดรังนะครับ ของดีอำเภอกุดรังหลายอย่างครับพี่น้อง ในงานก็มีนิทรรศการหลากหลายครับ
ประเพณีบ้านเฮาบ่สิ้น เปรียบทรัพย์สินมีแต่
เป็นชุดไหมที่งดงามครับพี่น้อง
ยาม 15 ค่ำ ชวนคนงามสร้างน้ำทำบุญ นมัสการองค์พระธาตุนาดูน
เป็นลวดลายเส้นไหมของชาวอำเภอกุดรังครับ โดดเด่น เห็นแล้วก็โอ้ย ตาชัยยายส่ายสะออนครับ ความงามของผ้าไหมครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ
ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมลวดลายงามงาม ผ้าย้อมคราม
และขอขอบคุณนะครับ นายแบบและนางแบบทุกท่านครับ ที่เข้าร่วมงานนะครับ ใส่ชุดไหมงามๆ นะครับ โชว์สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ
ถูกใจ มาปีปทุมกลองยาวม่วนหลาย มาเซิ้งบั้งไฟโกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคามครับ มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายครับ และก็อำเภอต่างๆ ครับ มีของเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอนะครับ เช่นอำเภอกุดรังครับ มีลวดลายผ้าไหมงามทอมือครับ
โอละโอโลดนะ มาเชิ มาสารคามบ้านเฮาเชิญหมู่เจ้ามาเที่ยวมายามคนสารคามน้ำใจบ่แลงกินแกงต้มลาบขมข้าวท่าทั้งผักทั้งปลาเฮา
ตาชัยยายส่ายครับเก็บภาพบรรยากาศงามๆนะครับพี่น้องเอามาฝากตอนพี่ตอนน้องครับ
วัฒนธรรมของดีมีค่างานบุญเบิกฟ้าที่สารคามบ้าน
ผ้าไหมแต่ละลวดลายสีสันแตกต่างกันครับ งามเหลือเกินพี่น้องเอ้ยลวดลายผ้าไหมครับ
หลายความงามที่สารคามนครจำปาสี ผ่านกาลมาหลายพันปีก็ยังมีมนต์ขลังเรื่องราว แวะมา
ด้วยความสมัครสมานสามัคคีครับ ภาพบรรยากาศนะครับ รวบรวมผ้าไหมของดีอำเภอกุลังครับ มาอยู่ในงานครบรอบ29 ปีอำเภอกุลังพี่น้อง
เที่ยวมายามเมืองสารคามมีแต่แนวน่าสะออนเมืองสารคามมีแต่แนวน่าสะออน
ความงดงามครับของวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาตลอดประเพณีครับงดงามนะพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยชุดไหมงามๆครับ เห็นแล้วก็ไหสะออนนะครับในความงดงามของ เส้นสายลายไหมอำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
เชิญมาฟ้อนย้อนใส่หมอลำชมวัฒนธรรมของดีมีค่างานบุญเบิกฟ้าที่สารคามบ้านเฮา ยังมีอีกหลายความงามที่สารคามนครจำปาสี ผ่านกาลมาหลายพันปีก็ยังมีมนต์ขลังเรื่องราวแวะมา
เป็นภาพบรรยากาศครับเดินโชว์ผ้าไหมนะครับแต่ละชุดแต่ละสีครับ โดดเด่นแล้วครับพี่น้อง
ไม้งามทอดยาว โพสต์ลงออนไลน์บอกข่าวให้คนอื่นเขามาเที่ยวมายามเมืองสารคามมีแต่แนวน่าสะออนเมืองสารคามมีแต่แนวน่าสะออน
สีสันลวดลายผ้าไหมพี่น้องว่าโดดเด่นมากครับ แต่ใช่ว่าเห็นแล้วก็โอ้ยสะออนได้ผ้าไหมนะครับ
ที่มีสายน้ำชีไหลผ่าน สะดืออีสานศูนย์กลางบ้าน
ครับชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ตาชัยยายส่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ความงดงามของวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเฮา และที่สำคัญครับเส้นสายลายไหมอำเภอกุดรังครับถือเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอครับ
สาวงดงามคือมหาสารคามบ้าน
ชื่นชมนะครับการบูรณาการครับภาครัฐและเอกชนครับของชาวอำเภอกุดรัง สร้างสีสันนะครับในการโชว์ผ้าไหมได้โดดเด่นเหลือเกินครับ ผ้าไหมทอมือไม่ใช่ว่างามครับพี่น้อง และการลวดลายต่างๆนะครับ ของ นางแบบและก็ได้แบบทุกท่านครับเดินใส่ชุดไหมขึ้นมากก็โอ้ยสะท้อนตาครับ ความงดงามของลวดลายผ้าไหมครับพี่น้อง
น้ำใจ เอิ้นเมืองตะกศิลา หรือเมืองการศึกษายิ่งใหญ่ สารคามจึงมีความหมายว่าหลากหลายอุดมสมบูรณ์ ออนซอนผู้คนหนุ่มสาวเซิงกลองยาวหาวใส่เสียงพิณประเพณีบ้านเฮาบ่สิ้นเปรียบทรัพย์สินมีแต่เพิ่มพูนเดือนสามยาม15ค่ำ
เบิ่งครับพี่น้องแต่ละชุดแต่ละสีครับ
สร้างน้ำ
ที่สำคัญครับ
นมัสการองค์พระ
ความนอบน้อมครับของคนอีสานบ้านเฮาครับ
คำจุน
ไปใส่มาใส่ครับยกมือไหว้กันนะครับพี่น้อง เห็นแล้วก็เห็นให้อบอุ่นครับในวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเฮา
พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมลวดลายงามงามผ้าย้อมครามก็งามหลายหลายบรบือขึ้นชื่อมันแก้ว
เป็นภาพประทับใจครับ
มากันทรา
แต่ชัยศาสตร์ครับมานำเสนอครับเห็นแล้วก็โอ้ยสะออนได้ชุดผ้าไหม ชาวอำเภอกุดรังครับ ของดีอำเภอกุดรัง คือผ้าไหมนี่แหละพี่น้อง
โอฮะโอลาโอโลดนามาชนะสารคามบ้านเฮาเชิญหมู่เจ้ามาเที่ยวมายามคนสารค มน้ำใจบ่แรงกินแกงต้มลาบขมเข้าท่าทั้งผักทั้งปลาเอาหาไว้ตอนเชิญมาฟ้อนย้อนใส่หมอลำชมวัฒนธรรมของดีมีค่านั่นบุญเมืองฟ้าที่สารคาม
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยชุดไหมงามๆเป็นภาพที่จะใช่ว่ามันงดงามครับ
งามงามเซลฟี่จ้า
ก่อนจบคลิปนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เป็นกำลังแรงใจและเชียร์ให้กันเรื่อยมาครับพี่น้อง
คนอื่นเขา
เบิ่งครับชุดไหมกับงามๆครับ
มาเที่ยวมา เมืองสารคามมีแต่แนวหน้า
จบภาพบรรยากาศนะครับชุดไหมงามๆของชาวอำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคาม ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พอกันไว้ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีมีแห้งสู้ฝูสุขคนครับ ตาชัยยายส่ายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
โอฮะโอลาโอโลดนะมาชนะสารคามบ้านเฮาเชิญหมู่เจ้ามาเที่ยวมายามคนสารคามน้ำใจบ่แรงกินแกงต้มลาบขมเข้าท่าทั้งผักทั้งปลาเอาหาไว้ต่อคามก็งามหลายหลายบอระบือขึ้นชื่อมันแก้วพาเขามากันทรวิชัย แจ้วบองของกินถูกใจ บาปีปทุมกลองยาวมวนหลาย มาเสิงบังไฟก็ตุมอีสายนำกัน โอฮะโอลาโอโลดนะมาชนะสารคามบ้านเฮาเชิญหมู่เจ้า